ล่าสุดตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ตกหนักอย่างที่ ต้องการเลย ครับให้ต้นไม้ได้สดชื่นนะครับ ตกรอบแรกนี่คือฝนยังไม่ค่อยมีนะครับ รอบที่สองเนี่ยโอเคเลย ตอนนี้ฝนก็เริ่มสางแล้ว ลมค่อนข้างแรงอยู่บนบริเวณปลายยอดไม้ไผ่นะครับ แอดอดิศรไม่มีเสียง ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะทุกคน ผมก็ไม่มีเสียงเลย